ไม่เมืเ่อยบ่เมื่อยปันไดเจ้ากับแม่เมเเื่อยกว่านี้อีกเอาในนี้บ่เดี๋ยวออยออกโรงเรียนมาแล้วมาซอยเจ้ากับแม่ดำนา้าจาจะบ่งง่ายก็เป็เนยังดอกออยไปเรียนสาเอ้ยกับแม่น่ะเฮตสองคนก็นไไ้เอ้ยก็ออกโรงเรียนมาคูณนึงแล้วเอ้ยหายอยากให้ออยเรียนสูงสได้เป็นเจ้าเป็นนายจบมาครอบครัวเราจะได้ดีขึ้น เเราละอาหนะมา,มาละอไปก็เลิกมาเขาซ้อมหลังแล้วแล้วจะมาเนาะไม่มีความรับผิดชอบแมนส้มมเรียร้จด้อย เริ่งข้อความสองหลักแรกจนมีจะดขึ้นท่านอีกหน,นึ้อยับขวาหนึ่งสอง ในคาบนี้ก็พอดแคดีก่อนในคาบคุมนะครับตอนเย็นให้นักเรียนร้อกกันเพื่อนจะมา้องงานการแสงนะครับ ีกว่ดีว่าอยไปตึกคุณพี่มาซ้อมเราไ้ไหเราเขาก็บังมือกันออยกำบังบ่งเ้าเราไปท้ำกูเสียเบ่งป้าอะไรกันลูกค้าออยเป็นนะครับก็มือเล่นออยมาซ้อมนาหลายวันแล้วค่ะออยเขาี่มาขอนยาตเอ้าออยมีอะไรลู จะไปช่วยพี่กับแม่ทำหนะ้าที่ทำแม่ทำงานแะค่ส่งเสรถ้าอย่างนั้นช่วยพี่กับแม่ทำงานแล้วการส่วนเรื่องการ พวมันเห็นอย่างผู้บ่หายเปอ่พวกเขาก็มาดำนาโซต,ตัวนี้แลแม่นอ่ะแมนออเพิ่มมาแล้วเว้ยไว้พวกเขาจึงได้เป็นลำลำกันจะหลายๆด้วยกันคืนนัน เรียนพวกเธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำไมพวกเธอไม่รอครูก่อน เราอยู่กับความหวังของใครหลายๆคนจงใช้ชีวิตอย่างรับผิดชอบทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดเพียงเท่านี้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นแก่เรา